บุ๋ม ปนัดดา เผย เจนนี่เล่าอะไรให้ฟัง หลังเพื่อนรักหลอก จากประเด็นที่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณโดนเพื่อนหลอกเอาเงินไปจนเจ้าตัวนั้นเครียดหนัก เจนนี่เคยเผยผ่านไลฟ์สดบอกว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับสายเพื่อนคนนั้น เป็นเพื่อนที่คบกันมา สามสิบ ปี เจ็บจนพยายามกินข้าวก็อาเจียนออกมา ล่าสุดนะคะ บุ๋ม ปนัดดาได้เล่าวันที่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณโทรมาหาด้วยน้ำเสียงที่เครียด เล่าเรื่องราวถูกหลอกลงทุน ห้า ล้านบาท โดยแม่บุ๋มเล่าผ่านสื่อดังบอกว่า วันหนึ่งที่คุยกันให้กำลังใจกันเพราะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง น้องเล่าให้ฟังเจ็บมาก เขาเครียดถึงขนาดวิ่งอาเจียนหลายรอบ ไม่คิดว่าเพื่อนที่คบกันมากกว่า สามสิบ ปีจะทำกันแบบนี้ เงินเก็บหนูหมดเลย เจนนี่บอกเยอะสำหรับเจนนี่ที่เป็นเงินเก็บของลูก โทรศัพท์คุยกับเขาโทรมา เรารู้เลยเขาเครียดจริงๆ เจอกันคงกอดแน่นเลย เป็นห่วงเขา คงแตกร้าวในใจ เพราะเขาโดนหลอกด้วยข้อความบางอย่าง ก็ให้กำลังใจน้องเจนนี่จริงๆ กับคนนั้นเสียใจมาก เขาบอกว่าคุยกันเยอะที่สุดในโลก ไม่คิดว่าจะมาหักหลังหลานได้ เพราะนี่คือเงินเก็บของหลาน คือหลอกลงทุนว่าจะไปทำร้านอาหาร ร้านอาหารต่างประเทศ เหมือนกับบุ๋มที่บุ๋มโดนหลอกเลย อยากรู้อีกฝ่ายเอาเงินไปใช้อะไร เจนนี่ก็บอกอยากรู้เหมือนกัน ธุรกิจก็ลงทุนหลายคน มันเป็นหุ้น เอาเงินไปใช้ทำอะไร ฉันอยากรู้ เชื่อว่าทุกคนก็อยากรู้ การสูญเสียเงินจำนวนมากจากการถูกหลอกลวงเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอย่างยิ่งค่ะ แต่สิ่งที่สร้างบาดแผลลึกที่สุด คือการถูกหักหลังจากคนที่เราเรียกว่าเพื่อนรัก ที่คบหากันมายาวนานกว่า สามสิบ ปี ซึ่งนี่คืออุทาหรณ์ที่เตือนใจว่าแม้แต่คนที่ไว้ใจที่สุดก็อาจทำให้เราผิดหวังได้